ทราบไหมคะว่านี่คืออะไร อันนี้ปลาหมึกสามรสนะคะ เนื้อกระพงทุบ นี่อะไรเอ่ย ทราบไหมคะ นี่อะไร นี่คือสินค้าโอทอปของบ้านสาขานะคะ เป็นกุ้งรูนะคะ เป็นกุ้งรู เป็นกุ้งขาว เอามา เขาเรียกว่าเอามาทำการยืดตัวนะคะ แล้วก็วางเรียงในหม้อ โรยน้ำตาล แล้วก็โรยเกลือนะคะ เรียงทีละชั้นทีละชั้นนะคะ เมื่อได้ความสูงที่ต้องการได้ปริมาณที่พอแล้วนะคะ ก็เอาเขียงนะคะ หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่หนักๆนะคะ ทับบนสุดเลยแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เมื่อได้เวลาได้ที่แล้วนะคะ กุ้งก็จะสุกนะคะ เปิดออกมากุ้งก็จะเหยียดตัวสวยแบบนี้นะคะ เหยียดตัวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คือกุ้งนะคะ กุ้งเป็นสินค้าโอทอปนะคะ ของหมู่บ้านสาขานะคะ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ สำหรับกุ้งเหยียดนี้ก็จะมีหลายเจ้านะคะ แต่เจ้าที่ขึ้นชื่อที่มายกินประจำก็คือกุ้งเหยียดของป้าสิรินะคะ ซึ่งเคยออกรายการของหนูแหม่มสุริวิภาด้วยนะคะ เป็นสินค้าโอทอปแล้วก็เป็นเจ้าที่มีฝีมือนะคะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ แต่ว่าเจ้าอื่นๆก็มีทำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเจ้าที่มายนิยมก็คือของป้าสิรินะคะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะ อยากจะนำเสนอสินค้าโอทอปของบ้านสาขานาเกลือ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ โปรดติดตามดีงามชาแนลนะคะ ในคลิปถัดไป ขอบคุณมากค่ะ